ครับูปร่ปางสรีระดีครับสามฟอร์มหลังสะดุดแพ้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นครับนั่นคือการแพ้ให้กับเรียวไผ่ออสนิทพันธ์ซึ่งก่อนหน้านั้นก็ชนะไม้สิทธเจ๊สายลุงรวมไปถึงโบวี่กอปจิตยิมด้วยครับจะเป็นลูกศิษย์ของทางด้านชานลิศสิทธิโอเลยครับเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนของสก,กัดไพ่โมยสิงห์เดชาย,ยิ่เป็นแชมป์เหรียรอบพิกัด53ก,กิโลกรัมเจ้าท่านทงชยัยเอาละครับม,มุนือเงินได้วันชนะคิงออฟมวยไทยครับหน้าค่ายมวยคิงออฟมวยไทยขึ้นไปถอดมองคลให้กับทางด้านย์จายชายัย ขณะที่ทางด้านมุมแดงครับได้ศิริศกกอเกสานนท์ครับเพื่อนร่วมท่ายครับมาสมาคนให้ะครับยกที่หนึ่งครับทางด้านใจชายเนี่ยถือว่าเป็นมวยที่วางแข่งได้ดีครับและเกมบูเกมบุกก็น่าสนใจโอ้ยเอ้ามาตบแล้วสับเลยรัด้านทงชัยโอ้โหไปเร็วมาเร็วหรือเปล่าครับตรงนี้โดนก่อนแล้วครับโอ้พลาดก่อนรัดตานใจชายครับพีเผลอครับศอกซ้ายของางด้านธงชัยเล่นงานได้มาหนึ่งนับเลยครับมาไวครับสับซอกซ้ายมา ครับหน้าแงาหน้าหงายหน้าสบัดครับใจชายครับพยายามจะย้ำเลยครับธนาธงชัยแม่มีธุระหรือเปล่าครับรีบครับธนาธงชัยนี่ครับมีเพื่อนมารออยู่ข้างนอกหรือเปล่ารตอนนี้พยายามเช็คบินไว้ครับธงชัยตอนนี้ใจชายฟื้นขึ้นมาครับเอาคืนเหมือนกันไม่ยอมอยู่แล้วครับใจชายครับขวางแล้วเสียบด้วยขวาแม่ฟื้นแล้วนะครับโดนจนฟื้นครับเอาเตะตัดทิ้งเลยครับธนาใจชายไฟโดนเอาคืนครับพยายามเข็นขึ้นมาเสียบตายจากธงชัย ล็อกในสัวกัมไกชายเอา้ารัดเอาไว้ก่อนครับธงชยัยกรรมการพิพัฒน์มั่นคงแยกเลยครับครับเสียบด้วยขวาธงชัยพยายามจะสอดแขนขึ้นมากัมไกลใช่เนี่ยนน,นักชกจากพมา่าที่โอดแล่นอยู่ในวงการมวยไทยเนี่ยมานานแล้วนะครับกระดูกมืนไม่ธรรมดาครับกัมไกล่อาจงหวะนี้ตับตับขาดจงหวะเสียบซ้ายครับกัมไกลพยายามขึ้นด้วยศอกเอาได้เข้าขวาขึ้น แต่ว่าเพลงเข่าของถนัดของนักชกจากประโคนชัยครับเอาแม่จะพยายามจะปีนเชือกแทงเลยก็ได้นะธงชัยแหมเอาเกมเหลือเกินครับปีนเชือกเสียบก็ได้ครับธงชัยอ่ะแล้วจ่ายชายจะพลิกเกมแบบไหนครับโดนไปหนึ่งนับเสียไปหนึ่งคะแนนอะไรครับกับปั้นขวาธงชัยเสียบซ้ายเราสองเอาแม่โดนเหมือนกันคก็ต้องธงชัยต้องคืนครับครับโอ้โหลูกนี้ลากมาเสียบก็ธงชัยเสียบซ้ายเสียบขวาก็กดมาแทางกดมาเสียบนี่ครับ จชายหัวร้อนครับทงชัยยืดเลยครับขวางหน้าดึงไว้เสียบคืนครับเขาชวนๆนวเสียบเข้าด้่น่านทองชัยประเภทเทศาหน้าติดนวดครับนี่ก็มีคุณเบียร์ก็เป็นไอดอลครับต้องมีหนวดครับเอาละครเสียบซ้ายมาจากทองชัยายชายไม่รู้ไม่สนครับสับได้สับไปครับเขาขึ้นบ้างเหมือนกันจังหวัดมีดึงเอ้าโอ้เอ้าโดนเตะเจาะยางเข้าไปครับใต้ลงชัยโอ้แพ้เก่าครับ ต้นขาซ้ายครับโอ้โหนึกว่าจะเป็นงานง่ายสุดท้ายนี่ยาขมดีๆนี่ยครับทางด้านธงชัยโดนจนได้ครับโอ้ชาลิตครับนี่ครับเทรนเนอร์ผู้สอนครับหัวร้อนเลยครับเอาเลยครับยุ่งเลยครับได้มาคนละนับครับตอนนี้แต่ว่าธงชัยก็ไปเปิดเขาบอก็เปิดแผลให้คุณต่อสู้เห็นครับหาช่องให้อกหาช่องให้คุณต่อสู้ได้จับได้ครับเด้งครับขวาแทงบริเวณหน้าขาครับทางด้านใจชายส่องเข้ามาธงชัยเสียบด้วยขวาเอาอีกทีมาล้มลงไปครับ อา้าวกรรมการนับอีกแล้วอ้าวไม่นับ<า>ครับครับให้โอกาสครับลุกขึ้นมาเร็วแน่ทำท่าจะนับกับกรรมการพิพัฒน์มั่นคงโอ้โดนไปเข้าไปบริเวณต้นขาซ้ายครับไปอัดเข้ามากระต้านใจชายหมดยกแรกครับแม็กซ์มวยไทยอยู่กับเราครับน้องฝ้ายครับแม็กซิงเกิล2020ับ เบรกความร้อนแรงนี่ไม่รู้จะเบรกจูหรือเปล่าเัยม้องฝ้ายเพราะว่าคู่นี้ครับคู่ที่4ี่ครับยกแรกมี2นับเกิดขึ้นนับแรกนั้นมาจากธนาธงชัยครับส่วนนับที่2มาจากใจชายที่เอาคืนได้ดาบแรกนั้นเป็นจังหวะฟันศอกครับอยู่กับธงชัยเปิดชามมาสับศอกซ้ายเล่นงานไปก่อนครับโอ้เข้าไปเต็มๆครับแต่ว่าลุกขึ้นมาเตะขาเอาคืนครับอะไรก่านผู้ชมครับตามต่อครับยกที่2 คนละโอกาสคนละเวลาครับได้มาคนละหนึ่งนับจากนายมาจากกัลลัณจชายนี่ครับล็อกนายสู้ครับใจชายตอนนี้ก็ได้กําลังใจจากได้นับทีหลังนี่แหละครับนี่ครับสลับแทงเลยครัโอ้ยโดนตัดทิ้งครับฮ่าอะไะครับเสียบในซ้ายอีกครั้งกัลตานทองชัยแก่เก็บอาการก้ามาเสียบซ้ายกับทองชัยไปยืนขาตายยืนขาตรงๆไม่ได้ครับเพราะว่าใจชายนี่ก็รอสับอยู่จะทุ่งตรงๆเข้ามากับลตานใจชาย กระทองชัยสับด้วยสายอีกทีโดนตีเข้าหน้าขาอีกแล้วครับนี่คำน้นไปชิดน่แกเสียบไปเลยคระทองชายแทงไปที่บริเวณหน้าขาด้านซ้ายของทางด้านทงชัยครับอาเลยครับทงชัยพยายามจะสอดพยายามจะรัดครับโดนกดมาแทงเลยครับนี่ครับโดนแล้วเริ่มจะเสียอาการกระทงชัยโดนที่บ่อยๆนี่ขาล่างได้เหมือนกันครับต้องบังครับทงชัยพยายามจะขยับเสียบเอาโดนอัดด้วยสองล้วเตะเข้ามาอีกทีครับว่าเปล่าเลยครับพยายามจะลุกแล้วแต่ว่ากรรมการนับเละครับ โอ้ขาดทุนแล้ยครับน้าธงชัยโดนไปอีกหนึ่งน้าธงชัยนะครับนับครับกรรมการยังไหวครับนี่ลครับท่านผู้ชมครับพวงที่ต้นขาครับสุดท้ายมาโดนเข้าไปเต็มเต็มลำตัวครับด้วยแข้งนะครับกดมาเสียบอีกครั้งด้านธงชัยพยายามจะใช้วงในต่อครับแต่ว่าตียากจริงๆครับนายชัยนี่พยายามเอาคืนอย่างแฝบแฝงครับยิงเข้าไปอ้าวโดนผลักทิ้งจากธงชัยแหมยังมีความกล้าของธงชัยผลักออกแล้วดันทิ้งไปครับ ครับเบียดเข้ามาใหม่ครับทางด้านธงชัยเสียบด้วยขวาแล้วพยายามจะพามาที่บุมครับแต่ว่าตีเติมมาช้าครับได้ชาต้อนนี้ได้กำลังใจครับได้มาหนึ่งน้ำก็พยายามเติมเกมเข้าไปหาสับต่อเข้าไปเตะขวาตามนี่ครับนานๆานทีก็มาหาจได้มาโอ้ลูกนี้มันเป็นแผลสะสมรู้ริดจริงครับโอ้ว่าดูแล้วไม่น่าไหวเลยครับต้นขาซ้ายของธงชัยครับ นที่มาตลอดก็สุดท้ายไม่ไหวจริงๆครับโอ้เห็นใจกันครับปิดเกมเลยครับโอ้ทีมอัเซ็งนะครับแทนดิสิโตนี่สายหน้านะครับอุตส่าห์ได้รับการสุดท้ายก็ไปไม่อดคกับตาแานทงธงชัยครับน้ำใจจากใจชายเข้าไปอวบก่อนนะโชคุนเพื่อนรุ่มอาชีพครับไม่สะบัญใจกันไม่เป็นไรครับไปฟิดสามมาใหม่แม่เป็นแผลสะสมที่เคยโดนมาตลอดครับ อยู่กับจังหวะเสียบด้วยซ้ายครับแต่ว่าก็โดนเตะตัดเข้ามาเล่นงานที่บริเวณต้นขาครับอยู่กับเสียบเข้ามาแล้วโดนสอกับแล้วซับไป็กแข้งอีกทีครับสอกก่อนแล้วเตะเติมเข้าไปครับด้วยแข้งหน้าครับนี่ครับแล้วหันเข้าไปอีกทีกัด้านจายชายโอ้โหโดนนับไปก่อนนะครับแต่ว่าสุดท้ายครับนี่ครับโดนหันเข้าไปครับที่บริเวณต้นขาครับปิดเกมไปเลยครับไปบนเวทีครับ ladies and gentlemen before we announce the winner let's check out our excitement thermometer max สนับสนุนโดย max มวยไทย facebook page page official ใหม่ติดตามตารางการแข่งขันและผลการตัดสินทุกรายการจัสนา max มวยไทยสเตเดียมพัทยารับชมการถ่ายทอดสด facebook live ทั้งบรรยายไทยและภาษาอังกฤษกดไลค์กดติดตาม max มวยไทย official ได้แล้ววันนี้ bonus Max Muay Thai Facebook page Ladies and gentlemen after just two rounds of action we have a winner by ways of knockout blue corner Jay Jay coming up next Thailand takes on Ukraine here at Max Muay Thai. I